สอนบูรณาการนี้ค่อนข้างที่จะท้าทายมากนะครับ เพราะว่าเราจะต้องคิดตัวของ topic นะแล้วก็ content ต่างๆเนี่ยให้มันหลากหลายครับ แล้วก็ให้มันมีความน่าสนใจให้เหมาะกับกับเด็กเราด้วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คุณครูที่รับผิดชอบเองเนี่ยจะเป็นคนที่มีหน้าที่ในการออกแบบ สมมติผมตั้ง topic มาหนึ่ง topic เนี่ยนะครับเราก็ใช้กระบวนการ Project Based Learning ของผมเนี่ยตอนนี้พัฒนาเป็น แปด ขั้นตอนละ โดยใช้บริบทของโรงเรียนแล้วก็ของชุมชนเป็นฐานในการเรียนรู้ เพื่อเอาเด็กนักเรียนเนี่ยเรียนรู้ผ่าน topic เนี้ยหรือ content เนี้ยแล้วสร้างตัวของทักษะแล้วก็สมรรถนะที่เราวางไว้เนี่ยอยากให้มันเกิดเนี่ยนะครับตลอด topic เลยนะครับเพราะฉะนั้นผลสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เด็กจะได้เนี่ยอย่างแรกเลยคือตัวของชิ้นงานหรือผลงานผ่านกระบวนการคิดต่างๆนะครับแล้วก็นำความรู้ที่เขาได้เนี่ยนะครับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้จริง ทักษะต่างๆที่เขาได้พัฒนาขึ้นในระหว่างที่เขากำลังเรียน topic นั้นอยู่เนี่ยครับ หลังจากเราได้เราเรียกว่าร่างแบบเนาะก็จะนำแบบที่เราร่างเนี่ยว่าเราจะสอน topic นี้ content มีลักษณะแบบนี้เนี่ยกิจกรรมเป็นแบบนี้เนี่ยให้กับคุณครูก็จะเกิดขึ้นในขั้นตอนของการ พี แอล ซี ร่วมกันภายในโรงเรียนในวง พี แอล ซี เนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีคุณครูที่หลากหลากหลายสาขาวิชา แล้วก็ประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้องใหม่เข้ามาหรือว่าครูครูที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ เราจะเห็น วิธีการสะท้อนคิดหรือการให้คำแนะนำต่างของครูรุ่นพี่ หรือแม้กระทั่งครูในระดับเดียวกัน ให้ข้อคิดเห็นข้อแลกเปลี่ยนว่าเราสอนแบบนี้เนี่ยกิจกรรมเป็นลักษณะแบบนี้ content แบบนี้นะมันเหมาะสมกับเด็กไหมนะครับให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม แล้วก็ปรับปรุงตัวของ topic ของเราหรือหัวข้อบูรณาการของเราเนี่ยให้มันมีความน่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้เรียนมากที่สุดครับผม พฤติกรรมของผู้เรียนเนี่ยเปลี่ยนตามโลกนะครับเพราะฉะนั้นเด็กป หก ปีนี้เนี่ยกับเด็กป หก ปีหน้าเนี่ยพฤติกรรมก็ไม่เหมือนกันละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการหรือกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยอยู่เฉยไม่ได้แน่นอนครับก็ต้องพัฒนาต่อไปตามตามบริบทนะแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ ผลลัพธ์การเรียนรู้เนี่ยอย่างตัวของผมเนี่ยผมเก็บอยู่สองแบบ แบบแรกคือการประเมินแบบ summative ก็คือตัดสินมาเลยว่าวันนี้เกรดสี่ สาม สอง หนึ่ง อันนี้ในรายวิชาปกติ แต่อย่างในรายวิชาบูรณาการ แล้วก็รายวิชา พี บี แอล ที่มันรวมอยู่ด้วยกันเนี่ยผลลัพธ์ของผมเป็นประเมินแบบ formative ก็คือเราดูพฤติกรรมครับ สมมติผมตั้งพฤติกรรมมาว่าเด็กจะต้องพูดแบบนี้ได้นำเสนอแบบนี้ได้นะครับก็บันทึกพฤติกรรมมาเลยว่าวันนี้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเนี่ยเขาอยู่พฤติกรรมเขาอยู่สีอะไรบ้าง แล้วก็เราก็ใช้พฤติกรรมเหล่านี้ในการประเมิน เราไม่ตัดสินนะว่าเด็กคนนี้ทักษะการสื่อสารได้สามไม่ใช่นะครับแต่เราบอกว่าเราจะแจ้งเด็กทุกครั้งว่าหลังจากการจบชั่วโมงนี้นะครับพฤติกรรมเด็กเนี่ยอยู่ในระดับไหนเพื่อให้เขารู้ตัวว่าวันนี้พฤติกรรมที่เขาแสดงมาที่เรากำลังสังเกตเนี่ยยังไม่ตรงตามเป้านะ วิธีการประเมินเราประเมินเชิงพฤติกรรมเนี่ยนะครับเราจะเราจะต้องปรับโฟกัสใหม่ เราจะไม่กระจายพฤติกรรม เราก็จะดูแค่พฤติกรรมวันนี้อย่างชั่วโมงนี้เราจะดูพฤติกรรมแค่สมมติการทำงานกับคนอื่นนะ อ่าเราก็จะดูแค่ว่าคนไหนทำยังไงบ้าง แล้วก็วิธีการกำหนดก็คือผมจะใช้สีครับอย่างอ่าห้าสีเริ่มจากสีอ่าสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับสีแดงก็คืออาจจะพฤติกรรมยังยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับก็เป็นสีวิธีการก็คือเราใช้ตัว ตัวของสติ๊กเกอร์เนี่ยเพื่อติดเพื่อเช็คความถี่ สมมุติเราเห็นแล้วว่าเด็กคนนี้เนี่ยอ่าโอเคเลยพฤติกรรมในการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยเขาแสดงพฤติกรรมออกมาดีเลยมีความเป็นผู้นำต่างๆเนี่ยตามที่เกณฑ์พฤติกรรมที่เราตั้งไว้เนี่ยเราก็ใช้วิธีการแปะสติ๊กเกอร์ลงไปเนี่ยครับ วิดีโอเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่จะช่วย feedback ตัวเราว่าเอ๊ะวันนี้เราสอนไปเนี่ย มีพฤติกรรมไหนบ้างที่ที่เรา ผิดพลาดไปผิดพลาดนี่หมายถึงว่าทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ไม่ตรงตามเป้าของเราอย่างเงี้ยครับก็จะใช้เป็นผลในการ feedback นะครับเพื่อปรับปรุงวิธีการสอนหรือรูปแบบการสอนของเราได้อย่างหนึ่งนะครับสุดท้ายมันก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับ